จัดไปหนึ่งมิลลิกุย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว bunnynew ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับก็มี ไอ ดี จากน้องทางบ้านนะครับ ส่งเข้ามานะ ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ของน้องเฟิร์สนะครับผม น้องเขาก็บอกว่าอยากให้พี่นิวทำทีมให้นะครับผม มีงบอยู่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ เอ็ม นะครับ ก็เขาจะให้ทำเป็น Full Team แมนยู นะครับผม โอเค ผมก็ได้ไปจัดเตรียมตัวไว้แล้วนะ อ่า ก็เป็นตัวประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อกันนะครับ เริ่มจากประตูนะครับ น้องเขาก็มีบวกหนึ่งอยู่แล้วนะ ก็เอาไว้ก่อนเนาะ โอเค สำหรับแบ็คนะครับผม เราจะใช้เป็น แกรี่ เนวิล นะครับผม อ่า ตัวนี้นะ ด้วยประสบการณ์ความเก่าเกมของเขานะ ก็น่าจะช่วยทีมได้เยอะนะครับผม ซื้อมาเลยครับ บวกสามนะ ต่อไปครับ เป็น ซี บี นะครับผม หรือว่า Center Back นะ ก็ตัวแรกนะ จะใช้เป็น โลโฮนะ อ่า นี่ครับ มาโกส โลโฮ นะครับผม ใช้เป็นบวกสามนะ ซื้อมาเลยครับ โอเค ซื้อมาแล้วนะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ ยืนคู่กับโลโฮนะ ก็จะใช้เป็นคริส สมอลลิง นะครับผม ตัวนี้นะ ด้วยความใหญ่ของเขานะ และการหม่งที่ดีนะ บี อี ซี นี่หม่งดีนะครับผม ก็จะช่วยทีมได้เยอะนะครับ สำหรับลูกกลางอากาศนะ ต่อไปก็เป็น เอฟรานะ ตัวนี้นะครับผม เราจะซื้อบวกสามมานะครับ น้องเขาก็มีแล้วนะ ผมก็ไม่ซื้อนะตัวนี้ โอเค ตัวต่อไปเราจะใช้เป็นฮวนมาต้านะครับผม บวกสามไม่มีขายนะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อบวกสองมาก่อนนะครับผม สิบ เอ็ม นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นใช้เป็น ซี เอ เอ็ม นะ เอาไว้เป็นตัวเลี้ยงบอลควบคุมบอลนะครับ เอาไว้เปิดบอลเนาะ ค่อนข้างใช้ได้นะ ตัวต่อไปนะครับผม เราก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม นะ เราจะใช้เป็น Paul Pogba นะครับผม อ่า นี่ครับ ปีนี้อยู่แมนยูนะครับ แต่ว่าพื้นหลังยังเป็นยูเว่อยู่เลยนะ ต่อมาครับ ก็เป็นเวนลูนี่นะครับผม สำหรับตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับ เราก็เลือกเป็น พี ศูนย์ หก ยู นะ ด้วยความว่องไวของเขานะครับ ความที่เขายังฟิตและเป็นเด็กนะ ในตอนนั้นนะครับผม เขาก็น่าจะช่วยทีมได้เยอะนะครับผม อืม ก็มีความเร็วนะปีนี้ ต่อไปนะครับก็เป็นริมเส้นอีกหนึ่งฝั่งนะครับผมก็จะใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะ ปีนี้นะครับก็อยู่แมนยูเนาะมีความเร็วความจัดจ้านนะ จัดได้ว่าเป็นจรวดทางเรียบกันเลยทีเดียวนะครับผม ต่อไปครับเป็นหน้าเป้าของเรานะ ก็จะเป็นซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ครับก็หมดสัญญากับแมนยูแล้วนะอืมตอนนี้ก็แมนยูก็มีข่าวกับโมราต้านะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับผมแต่ก็ขอให้ได้มานะครับผมสำหรับโมราต้าเนาะ ตอนนี้ก็มีข่าวกับเจมส์โรดริเกสนะครับผมหรือว่าฮาเมสนะตอนนี้ก็ข่าวค่อนข้างดังอยู่นะ ก็ขอให้สาวกแมนยูทุกคนโชคดีนะครับผมได้ตัวนักเตะดีๆเข้าทีมมานะ โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อวันเดอร์ซามานะครับผม ตอนแรกน้องก็มีบวกหนึ่งอยู่นะ เราจะซื้อมาตีบวกสองนะครับผมเพื่อเราจะได้เป็นโบนัสทีมตีบวกด้วยนะ อืม มันก็จะเพิ่ม stack นะครับบาง stack นะ ให้กับทีมของเรานะครับผม ไปแล้วครับ เอสวิน วันเดอร์ซานะตัวนี้ก็เป็นตำนานแมนยูไปแล้วนะครับผม สำหรับปีเวอร์รีเจนเนี่ยถือว่าโหดเหี้ยมมากนะตัวนี้ ยิงเข้าถือว่าแบบยากพอสมควรนะครับผมเหนียวนะ โอเค นี่ก็จะเป็นโฉมหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาย้ายตัวกันนะครับเอาไปเป็นตัวจริงเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ย้ายตัวไม่เป็นเนาะก็ดูอันนี้ได้นะอืมโอเคเราเอาไปเป็นกองหลังนะครับอ่ามันขึ้นแบบนี้นะแต่มันไม่ย้ายให้นะครับเราต้องออกก่อนนะโอเคครับจากที่เราออกจากเกมไปแล้วนะครับผมแล้วก็มาเข้าใหม่นะครับตอนนี้เราก็จะสามารถย้ายได้แล้วนะครับผมอ่านี่ครับอ่าเรียบร้อยครับผมตัวแรกนะแกรี่เนวิลนะครับผมสำหรับตำแหน่งแบ็คของเรานะครับผม ซี บี นะครับคริส สมอลลิงและมาร์กอสโลโฮนะครับสองตัวนี้ก็ถือว่ายืนค่อนข้างแข็งเลยนะครับผมด้วยความใหญ่ของทั้งคู่นะลูกกลางอากาศเนี่ยถือว่าช่วยทีมได้เยอะนะครับผมถึงแม้ว่าเขาอาจจะเคลื่อนที่ช้าเล็กน้อยนะครับแต่เขาก็มีการอ่านเกมนะมีการเข้าปะทะที่ดุดันพอสมควรนะครับผมโอเคครับนี่ก็จะเป็นฮวนมาต้านะอันนี้เดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแผนที่หลังเนาะอืม โอเค ย้ายไปก่อนนะครับผม ตาม ตำแหน่งที่มีอยู่เดิมนะ พอล ป็อกบา นะครับ แต่ปีนี้จะเล่นเป็น อ่า ซี เอ็ม เนาะ ซี เอ็ม มันจะเล่น สแต็กค่อนข้างจะดีกว่านะครับผม แต่ก็เล่น ซี ดี เอ็ม ได้นะ เอาไว้เปิดบอลสวยๆให้เพื่อนนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับพอล ป็อกบา นะ อ่ะ หน้าเป้าของเรา สลาตัน อิบราฮิโมวิช นะครับผม เอาหายไปไหนตัวหนึ่ง ผมว่าผมลืมซื้ออีกตัวหนึ่งแน่เลยนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้ออีกตัวหนึ่งมานะครับผม สำหรับกองหน้านะ เหมือนเราจะซื้อมาไม่ครบนะครับ ซื้อมาแค่สิบตัวนะครับผม ไม่มีนะ เออ ขาดตัวอะไรไปเอ่ย มีไหม มีไหม อืม ไม่ใช่ โอเว่น โอเว่นอยู่อันนี้นะ นิวคาสเซิล นะครับผมปีนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อตัวมากันนะครับผม อ่า ผมก็ได้ไปซื้อตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมว่าแล้วนะ ผมซื้อมาไม่ครบจริงๆด้วยนะครับผม อ่า ลืมตัวนี้ไปได้ยังไงนะครับ สำหรับ รุสฟานิสเตอรอย นะครับผม ตัวนี้นะ กับตำนานแมนยู นะครับผม โอเค เราก็ได้หน้าเป้ามาสองตัวนะ ตอนนี้นะครับผม สำหรับสไตรเกอร์ของเรานะ อ่า นี่ครับ แผนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ นี่ครับ หน้าก็จะเป็น รูนี่นะครับ สลาตัน รุสนิโตรอย นะครับ คริสเตียโน โรนัลโด นะ แล้วก็จะมีชวนมาต้า นะครับผม พอล ป็อกบา นะครับ หลังก็จะมี เอฟรา โลโฮ สมอลลิง นะครับผม แล้วก็จะเป็น แกรี่ เนวิล นะครับ ประมาณนี้นะ เราก็จะได้โบนัส full team ด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันในโหมด Manager สักหนึ่งตานะครับผม จริงๆแผนนี้นะครับ เอาไว้ใช้ในคอมพิวเตอร์เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม น้องเฟิร์สก็สามารถเอาไปลองเล่นดูได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากให้ผมแบบจัดทีมให้อะไรอะไรแบบนี้นะครับผม มีงบ มีเงิน M นะครับผม ก็สามารถทักทายกันเข้ามาใน Fan page ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันก่อนนะครับ โอเคนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะครับผม แผนนี้มันก็ไม่ใช่แผน Manager เนาะ โอเคครับ ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับผมก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะ ก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ ก็ยังชนะนะครับผม โอเค รับรางวัลมานะครับ ได้มาสามเหรียญนะครับผม ไอ้เจ้าเหรียญเนี่ย เมื่อเราสะสมครบสิบเหรียญนะ เราก็จะได้เป็น รางวัลมาเปิดเนาะ เป็นการ์ดมาเปิดนะ อ่า นี่ครับก็เป็นโฉมหน้าของทีมนะครับผม โอเค ตอนนี้มาต้ามันบวกสองอยู่ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเราจะไปซื้อมาตีบวกอีกหนึ่งตัวนะ มันจะได้เป็นบวกสามเหมือนเพื่อนๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจยังไงนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอลากันไปกับมาต้าเลยนะครับผม โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีครับ